ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ได้พามาติดตามหลังจาก ฝนจะตกแล้วครับ ก็เลย ปล่อยว่าเขาแปลงครับแปลงปล่อยนะครับ เพื่อให้เขาได้แช่ได้เล่มนะครับ นี่ผมก็จะได้ตัดทำความสะอาดไว้นะครับ เป็นแปลงหญ้าเพชรกุลานะครับ อืม นี่แหละครับ อยู่กันแบบนี้แหละพี่น้องครับอืม ตามภาษาของคนหักว่าหัวใจเกษตรครับผม อืม แดด นะครับ ว่าผูกก็ออกมา อืม นี่ก็เป็นว่าพอพันธุ์ครับ แดดแดด อืม ว่าพอพันธุ์อยู่ฟาร์มครับบามันนะครับ อืม อืม นี่ครับ เก็บเด็กเก็บหน่อยครับตามภาษาของ คนหักว่าหัวใจเกษตรครับผม นี่ นี่ก็เป็น น้องปังปัง ครับ ช่วงหน้าฝนนี่เป็น ช่วงเป็นโรคลัมปีนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นโรค lumpy skin นะครับ อืม โรค lumpy นะครับ ก็เป็นไปหลายแล้วครับ นี่เป็น ปังๆครับ บีบมัสเตอร์หน่อย ได้ วันที่เจ็ดนี่ครับก็คือครบเดือนนะครับนี่ครับบีบมัสเตอร์ นี่ครับ สายเนื้อครับท่านผู้ชมครับสายเนื้อ เอามาปล่อยไว้ เอาแปลงเขาได้แค่ได้เล่มนะครับ กินดีนะครับ แพงโกล่า ก็สิได้ตัดหญ้าไว้จะลาบออกครับ ปล่อยไว้หลายมือแล้วครับ ฝนหยุดตัวกับปล่อยเขาแปลง มันก็อีกล็อกหนึ่งครับ คนละล็อกคนละด้าน เป็น ลูกสาวของ เจ้ากัปตันพารวยครับ นี่ ครบสามเดือนแล้วครับครบสามเดือนสามเดือนพอดีครับ นี่ครับเจ้าเนื้อนะครับ น้องปังปัง เป็นลำปีตุ่มหนึ่งนะครับนี่ครับเป็นลำปีตุ่มหนึ่งผมกะ รักษาแล้วครับ ตามอาการนะครับ น้องปังปัง เนื้อหนังมาเต็มเลยนะครับ เรียนนะครับ แล้วก็อีกแปลงหนึ่ง ว่าพอพันธุ์ นะครับ บังปัง นี่งามเนื้อหนังมาเต็มนะครับ สุดยอดพันธุกรรมนะครับ เก็บเล็กเก็บหน่อยครับตามภาษาของคนหักว่าหัวใจเกษตรครับผม ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าได้มี บุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุบาทยางครับ ท้ายคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งให้น้ำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ